สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวปีละกานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่มกราคมไปจนถึงมิถุนายนเรามาดูกันค่ะว่าชาวระกา ในครึ่งปีนี้ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวระกาค่ะ ตัวเองกำลังจะเกิดจุดเปลี่ยนแปลงนะคะ ปีนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่ดีสำหรับคุณด้วยนะคะ อ่า ปีนี้ก็มีดาวย้ายสามดวงดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหู จะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ดาวราหูไปอยู่ร่วมกับเสาร์บางท่านก็จะมีโชคใหญ่ โชคใหญ่ในรอบอย่างน้อยๆอย่างต่ำๆก็น่าจะในรอบสิบแปดปีแหละนะคะเพราะดาวราหูเดิน เดินหนึ่งราศีก็หนึ่งปีครึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวรากาจะเป็นยังไงบ้าง ชาวรากาค่ะนะคะเอ่อช่วง ช่วงที่ จะมองในมุมมองว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงตั้งแต่เริ่มต้นปีเลยนะคะ เพราะว่าชาวรากาเนี่ย เอ่อดาวประจำตัวของคุณนะคะ เป็นดาวอังคารจะเดินถอยหลังไปจนถึงมีนา การทำอะไรก็อย่าประมาทหรือระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองได้ หรือคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยนนะคะกำลังจะมีจุดเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ถึงได้มองว่าปีนี้เป็นปีเปลี่ยนแปลงของชาวรากานะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ชาวรากาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครึ่งปีแรกค่ะนะคะ ครึ่งปีหลังก็เชื่อว่าชาวรากาเป็นครึ่งปีที่ดีมากๆด้วยนะคะ เป็นครึ่งปีที่ดีมากๆ ชาวรากาตัวเองระวังสุขภาพร่างกายนะคะ หรือระวังมีเหตุต้องใช้จ่ายการเงิน เงินกับคนใกล้ตัวอะไรอย่างนั้น หรือคุณอาจจะคาดหวังการเงินจากใครบางคนอยู่นะคะ ระวังการถูก โกงเงินก็ได้นะคะ ระวังนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงของครึ่งปีนี้ หรือเรามองว่าคุณกำลังคาดหวังเงินอะไรเงินเก่าๆเพื่อตัดสินใจนะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะรอเงินโบนัสอย่างเงี้ยนะคะ รอเงินปันผลอย่างเงี้ย นะคะ เพื่อตัดสินใจ เอ่อ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ตรงนั้นด้วย หรือถ้าคุณขัดสนการเงิน หรือคุณมีติดขัดติดปัญหาการเงิน คุณก็ยังพอมี เอ่อคนใกล้ตัวส่งเสริม แต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวเขามีขัดสนการเงิน คุณก็อาจจะต้องมีส่วนเข้าไปช่วยเหลือเขานะคะ ในครึ่งปีแรกนะคะ มองในมุมกลับแบบนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของบ้าน เรื่องของบ้านจะมีในเรื่องของการขยับขยายบ้านนะ ของตัวเองอะนะคะ การขยับขยายบ้านได้นะคะ เอ่อหรือการอยากจะสร้างบ้านใหม่ หรือคุณมีที่ทางที่ดินอะไรของคุณอยู่แล้ว คุณอยากจะวางแผนทำอะไรไปเกี่ยวข้องกับที่ทางที่ดินของคุณตรงนั้นก็ได้นะคะ บางท่านก็มีที่ทางที่ดินของตัวเองอยู่แล้วนะ นะคะ ส่วนเอ่อในเรื่องของ โชค โชคของคุณเนี่ย ใครที่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ช่วงนี้เป็นจังหวะ นะคะ หรือเป็นจังหวะที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนความรู้ของคุณ ความสามารถของคุณในการสร้างอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ตรงนั้น อ่า บางท่านครึ่งปีนี้จะมีโชคนะคะ จะมีโชคอย่างน้อยๆโชคงานค่ะความสำเร็จในเรื่องของงานธุรกิจกิจการการงานนะคะมีความมั่นคงดีนั่นคือเรื่องของโชคนะคะนั่นคือเรื่องของโชคหรือบางท่านจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้ใครก็ได้เข้ามาส่งเสริมคุณนะคะให้เกิดโชคใครที่เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วคุณก็อาจจะได้บริวารใหม่เข้ามา ได้ด้วยนะคะบริวารใหม่อารมณ์ประมาณนั้นนะคะส่วน ในเรื่องของ ชาวระกาปีนี้นะคะปีนี้ใครที่ต้องการศึกษาต่อระดับสูงจะมีเกณฑ์การตัดสินใจอยากจะไปศึกษาต่อระดับสูงด้วยนะเท่าที่เห็นนะคะหรือคุณศึกษาต่อระดับสูงก็อาจจะหมายถึงหรือคุณศึกษาปีนี้อาจจะเป็นปีจบการศึกษาของคุณได้ นะคะเป็นปีที่ต้องเร่งจบการศึกษาเป็นปีที่คุณจะอาจจะรู้สึกว่าเออจบแล้วเราต้องมองอนาคตตัวเองแล้วเราต้องหาช่องทางงานแล้วอะไรอย่างนั้นได้ด้วยนะคะส่วนสำหรับความรักคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวระวังสุขภาพร่างกาย ด้วยนะคะอ่า ชาวระกา โดยเฉพาะช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณดาวประจำปีนักษัตริย์ของคุณเดินถอยหลังเนี่ยก็ระวังในเรื่องสุขภาพร่างกาย นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่า คู่ได้นะคะ เอ่อหรือคุณอาจจะมีความวิตกกังวล วิตกกังวลในเรื่องของ แม้แต่กระทั่งเรื่องของความรัก หรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ในปีนี้ต่างๆนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาคนที่มีปัญหา จะมองในมุมมองว่าคุณกับเขามีเกณฑ์การห่างเหินกันค่ะในครึ่งปีแรกนะคะจะมีเกณฑ์การห่างเหินช่วงห่างเหินคุณอาจจะต้องทบทวนละว่าความรักตรงนี้เรา เรามีความรู้สึกว่า เรา อยากจะไปต่อไหมถ้าใครห่างห่างเหินเหินแต่ถ้าใครห่างเลยจบเลย เป็นช่วงครึ่งปีที่คุณจะมีความรู้สึกเครียดคิดมากคิดเยอะบางท่านระวัง แพนิคนะคะ ส่วน อารมณ์ดิ่งดิ่งดาวดาวอารมณ์แพนิคได้นะคะต้องใช้ธรรมะจัดสรรแล้วค่ะตรงนั้นน่ะส่วนสำหรับชาวโสดจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาค่ะสำหรับชาวโสดนะคะมาในเอื้อประโยชน์นะคะมาในเรื่องของการส่งเสริมแต่เรามองว่าชาวโสดเป็นช่วงของครึ่งปีที่คุณอาจจะปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกตัวเองสักหน่อยหนึ่งเป็นครึ่งปีที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เอออยากจะ กลับมาค้นพบตัวเองหรืออยากจะมาทำอะไรที่ตัวเองปรารถนาได้นะคะชาวโสด อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวระกาแต่ละเรื่องของคุณจะเป็นยังไงบ้างเด่นอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของธุรกิจกิจการหรือการงานของคุณความสำเร็จในเรื่องของงานความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนะคะใครที่ต้องการไปศึกษาต่อต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสด้วยนะคะตรงนี้นะระกานะ การเงินการทองนะคะการเงินการทองบางท่านได้เงินที่ไกลๆด้วยนะคะหรือช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะชีพจรลงเท้าได้การหาเงินในเชิงลักษณะชีพจรลงเท้าก็ได้นะคะ ระวังปัญหาถ้าเป็นปัญหาก็ระวังปัญหาในเรื่องของหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้รถคันใหม่ด้วยนะคะของชาวระกา โอเคค่ะมาดูการงานค่ะมีจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ จุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของคุณนะคะการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่การตัดสินใจได้ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือคุณมีธุรกิจของคุณอยู่แล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันนะคะเอ่อธุรกิจหน้าร้านไม่ได้แล้วนะคะเราต้องต้องทำอะไรล่ะนะคะต้องทำอะไรให้ธุรกิจของคุณนั้นอ่ะมันต้องไปรอดก็คือการขยับขยายนะคะหรือเป็นครึ่งปีที่คุณอาจจะต้องได้ลูกน้องได้บริวารใหม่เข้ามานะคะได้ลูกน้องด้วยได้บริวารใหม่เข้ามาด้วย ธุรกิจต้องออกสื่อเยอะๆอารมณ์ประมาณนั้นนะคะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนใครที่ทำงานเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะคะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงได้โอกาสใหม่ได้งานใหม่นะคะได้โอกาสใหม่ได้งานใหม่บางท่านได้งานไกลๆไกลบ้านเลยนะคะตรงนี้ส่วนใครที่แบบว่าจะต้องมาสานต่อ ธุรกิจของครอบครัวจะมีโอกาสได้สานต่อธุรกิจครอบครัวนะคือ ไม่ได้เป็นพนักงานละฉันจะมาทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวอันนี้ก็คือโอกาสของคุณด้วย นะคะ หรือคุณอยากจะเริ่มต้นบุกเบิกอะไรคุณยังอยู่ในวัยช่วงช่วงวัยเปลี่ยนอย่างเงี้ยช่วงวัยเข้าเข้าเกณฑ์วัยทำงานอย่างเงี้ยคุณก็ยังได้ผู้ใหญ่คอยช่วยคอยช่วยนะคะหรือผู้ใหญ่ออกทุนให้ก็ได้นะคะส่วนใครที่อยากจะได้ที่ทำกินใหม่จะมีโอกาสได้ที่ทำกินใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวระกาในปีนี้ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นปีเปลี่ยนแปลงของคุณมันจะนำพาความสำเร็จ ความรุ่งเรืองความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะการติดต่อการค้าต่างๆนานาก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะนั่นคือในเรื่องของงาน งานอสังหาก็เห็นเห็นว่ามีด้วยเกิดขึ้น หรือคุณตรงนี้จะไม่ได้มองว่า เป็นงานอสังหาแต่จะมองในมุมมองว่าคุณอาจจะมีธุรกิจร่วมกันกับคนในครอบครัว เป็นปีที่การหาเงินของคุณจะสมหวังมากขึ้น การติดต่อการค้าการขายจะดีขึ้นเป็นปีที่คุณอาจจะมีโอกาสช่องทางลูกค้าใหม่ๆมาจากการปรับเปลี่ยนของคุณเองโดยเฉพาะคนที่ทำมีธุรกิจของของตัวเองอยู่แล้วหรือมีร้านอะไรของตัวเองอยู่แล้วก็ตาม นะคะใครที่รอคอยการปรับเลื่อนขั้นขึ้นตำแหน่งโยกย้ายด้วยปรับเลื่อนขั้นด้วยขึ้นตำแหน่งก็จะมีโอกาส นะคะตรงนั้น เป็นปีที่คุณจะมีช่องทางแสวงหาเงินรายได้ หลายช่องทาง ตามที่คุณปรารถนาตามที่คุณแสวงหาเงินนะคะ การเงินมีความอุดมสมบูรณ์ดีค่ะระกาปีนี้ และที่สำคัญเนี่ยการเงินคุณมีหลายช่องทาง ทั้งเงินตัวเองเงินทำงานส่วนตัวเงินออนไลน์ชื่อเสียงมาด้วยไหมชื่อเสียงมาความสำเร็จก็มาเป็นขาขึ้นเป็นจังหวะขาขึ้นในเรื่องของการเงิน นะเป็นจังหวะขาขึ้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ งานที่คุณเลือก นะคะงานคู่เออเขาเรียกว่า งานสองงานสามงานสี่นะคะเป็นปีปีเงินค่ะนะคะปีนี้เป็นปีเงินของชาวระกานะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โชคลาภแล้วก็เดี๋ยวดูในเรื่องของสุขภาพร่างกาย รายละเอียดก็ไปติดตามในแต่ละเดือนกันนะคะ หวังอะไร ได้ดังหวัง หวังได้บ้านหวังได้ทรัพย์สินต้องได้หวังทำบ้าน <coughs> หวังปลูกบ้านหวังซ่อมบ้านต้องได้นะคะที่สำคัญทรัพย์ใหญ่ ชาวระกาจะได้ทรัพย์ใหญ่นะคะตรงนี้ในปีนี้ในครึ่งปีนี้จะมีโชคใหญ่ในครึ่งปีนี้นะคะ โชคใหญ่ๆแต่เป็นโชคของทรัพย์สิน โชคที่ทางโชคที่ดินหรือคุณได้ที่มาแล้วคุณมีที่อยู่แล้วแต่คุณอยากจะทำบ้านอย่างเงี้ยอยากจะปลูกบ้านอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสด้วยนะคะ แต่จะมองในมุมว่ามีโชคฟลุก โชคฟลุกใหญ่ๆโชคอะไรที่มันใหญ่ๆเกิดขึ้นของชาวระกาส่วนสุขภาพร่างกายปีนี้ต้องระวังโดยเฉพาะช่วงที่ดาวประจำตัวประจำปีนักษัตริย์ของคุณเดินถอยหลังนะคะช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ความเครียดความคิดมาก ความคิดเยอะ อารมณ์อารมณ์อารมณ์ประมาณว่าหรือการพูดการจาอย่างเงี้ยหรือคุณจะสื่อสารอะไรกับใครอย่างเงี้ยบางครั้งบางคราวมันมีการสื่อสารที่มันแบบว่าไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ได้หรือไม่อยากจะพูดอะไรกับใครก็ได้นะคะในช่วงครึ่งปี ระวังสุขภาพร่างกายค่ะนะคะระวังสุขภาพร่างกายของตัวเองตัวเองอาจจะมีเกณฑ์การรักษาตัว นะคะหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือต้องเข้าการรักษา นะหรือต้องเข้าการรักษาตรงนี้นะ นะคะก็น่าจะมีในรูปแบบแบบนี้ หรืออารมณ์ตัวเองอาจจะมีเป็นคิดมากคิดเยอะกับจุดเปลี่ยนก็ได้กับจุดเปลี่ยนในอนาคตว่าปีนี้ดวงของเรามันเปลี่ยนแปลงไปมันจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นไหมหรือมันจะแย่ลงไหมหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องของความเครียดความคิดมากความคิดเยอะนะคะปีนี้ชาวระกาอาจจะมีในครึ่งปีแรกชาวระกาอาจจะมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับงานบุญด้วยนะ งานบุญต่างๆนะคะตรงนี้ หรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณอยากจะเสริมบุญเสริมชะตานะคะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจก็จะนำพา ความสบายใจเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคุณได้นะคะใครต้องการอยากจะเรียนรู้การลงทุนเสี่ยงเสี่ยงใครต้องการลงทุนเสี่ยงเสี่ยงคุณต้องเรียนรู้ถ้าคุณไม่เรียนรู้ระวังผิดพลาดนะคะ หรือจะมีใครชักชวนคุณไปลงทุนเสี่ยงๆอะไรก็แล้วแต่ก็ระวังการผิดพลาด ต้องเรียนรู้ต้องหาข้อมูลค่ะ นะคะใครที่มีความคิดอยากจะไปศึกษาต่อมากๆเลยระดับสูงจะมีโอกาสด้วยนะ นะคะหรือเป็นปีที่คุณจะต้องประสบจบการศึกษาแล้วอะจบการศึกษาก็หมายถึงอะไรคุณอาจจะวิตกกังวลว่าเอ้ย เราจะได้งานไหม อ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะคะบางท่านก็กังวลว่าตัวเองจะได้งานไหม นะคะโอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะ ทำบุญไฟ ถวายหลอดไฟ ให้วัด ได้ให้ที่ไหนก็ได้ถ้าคุณอยากจะทำบุญที่ไหนก็คือบุญทั้งนั้นนะคะ มีเรื่องของชีพจรลงเท้าด้วยปีนี้นะคะเป็นปีที่ชีพจรลงเท้าบ่อยหน่อย เป็นปีที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ ครึ่งปีแรกอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางท่านเปลี่ยนแปลงยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่แต่บางท่านแค่เดินทางไกล นะคะนั่นคือเป็นครึ่งปีที่คุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกล โอเค ได้รถ การขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาท นะคะเดี๋ยวจะเสียเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถนะคะตรงนั้นใครที่มีลูกหนี้ ครึ่งปีนี้ต้องเร่งทวงถาม ระวังการถูกโกงด้วย ระวังการถูกเบี้ยวด้วยนะคะของชาวระกา แต่ปีนี้คุณจะมีโชคใหญ่จะมีทรัพย์ใหญ่ หรือคุณอาจจะมีที่ทางที่คุณมีอยู่แล้วอยากจะทำอะไรตรงนั้นก็ได้ค่ะ แต่บางท่านเป็นเด็กก็จะได้ทรัพย์ใหญ่จากผู้ใหญ่นะ จากนี้ไปไปจนถึงมีนา เอ่อเรามองว่าไปจนถึงมีนาน่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายการเงินนะคะ มากสักหน่อยนะถึงมีนาคมเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังด้วยนะคะ ชาวระกาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางครึ่งปี หรือการติดต่องาน หรือความหวังอะไรก็ใดๆก็ได้ที่คุณอยากจะให้งานธุรกิจของคุณมันก้าวหน้ามันเจริญก้าวหน้าคุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างละ นะคะอย่างน้อยๆปัญหาของคุณก็คือทำให้ธุรกิจของคุณมันมั่นคงแล้วก็ก้าวหน้าถ้าใครทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ภายในบ้านระวังภายในบ้านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางปุบปับฉับพลันหรือคุณอาจจะมีข่าวอะไรบางบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดข่าวคราวนะคะตรงนั้นน่ะ ข่าวคราวกับวงศาคณาญาติได้ทั้งนั้นค่ะนะคะแต่ตรงนี้จะมองว่ามีเกณฑ์การเดินทาง ธุรกรรมเอกสงค์เอกสารต่างๆถ้าใครจะต้องเร่งจัดการธุรกรรมเอกสารต่างๆนานาต้องเร่งจัดการในช่วงครึ่งปีนี้ถ้าคุณจะต้องดำเนินการจัดการนะคะเอกสารใครที่โดนพวกคดีคดีความอะไรมาเนี่ยก็จะมีได้รับโอกาสความก้าวหน้าหรือหรือมีข่าวข่าวในเรื่องของคดีความละนะคะตรงนี้ใครมีเรื่องของคดีความก็จะได้ที่ปรึกษาที่ดีด้วยเข้ามาส่งเสริมด้วยนะคะใครที่มีเรื่องของคดีความ มาดูในเรื่องของคนที่มีปัญหาค่ะตำแหน่งของคนที่มีประเด็นมีปัญหานะคะมีปัญหาในความรัก ระวังจุดเปลี่ยนนะคะคนที่มีปัญหาในความรักอ่ะ เพราะว่า ดาวประจำปีนักษัตริย์ของคุณก็เดินถอยหลังด้วย นะคะ ระวังมีปัญหาในเรื่องของความรัก ระวังการห่างเหิน เพราะ ห่างเหินตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของคุณกับเขาหรือของเขาคนเดียวหรือปัญหาของความรักที่มันไม่ดีขึ้นจะมีเกณฑ์การจบการเลิกกันลากันค่ะ หรือบางท่านต้องการจบเองก็ได้คุณอาจจะต้องการจบเองก็ได้คุณอาจจะต้องการหนีปัญหาหนีความวุ่นวายหนีหนีหนีแต่เรื่องอะไรที่มันร้อนอกร้อนใจอะไรอย่างนั้นอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขดีฉันยังมีสังคมฉันยังมีเพื่อนฉันยังมีคนใกล้ตัวอันนั้นก็คือความคิดของคุณได้อีกหนึ่งช่องทางนะแต่เรามองว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามระวังครึ่งปีแรกจะมีเกณฑ์การจบการเลิกลานะ นะคะ แล้วก็ใครไม่จบก็ระวังปัญหา วิวาทะต่อกันมากๆเลยค่ะการปัญหาการไม่เข้าใจกันนะการคุยกันก็ไม่ลงรอยการคุยกันแล้วมีแต่ปัญหา นะคะไม่ได้มีเหตุมีผลต่อกันอย่างเงี้ยก็ต้องระวังในครึ่งปีแรก จบ ต่างคนต่างอยู่ ทางใครทางมัน เพื่อมองอนาคต เพื่ออนาคต การเอาตัวเองออกจากปัญหา นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าบางท่านก็ต่างบางท่านยังอยู่ร่วมกันแต่ก็ยังต่างคนต่างอยู่อยู่ดี นะคะเพราะว่า อารมณ์ประมาณว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะคะใครจะทำอะไรก็ เป็นสิทธิ์ของตัวเองละคุณจะทำอะไรเขาจะทำอะไรอย่างนั้นอ่ะมันจบก็จริงแล้วมันก็ต่างคนต่างอยู่ด้วยนะคะใครที่ยังอยู่ร่วมกันน่ะ นะคะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าตัดก็ตัดไม่ขาดอ่ะแต่ แต่ในความสัมพันธ์ ลึกซึ้งอย่างเงี้ยมันมันไม่มีแล้วนะคะบางท่านเป็นแบบนั้นด้วยนะ นะคะส่วนบางเคสค่ะบางเคสให้ใช้บางเคสก็แค่ว่าทะเลาะไม่เข้าใจ ผิดใจ อาจจะห่างมีช่วงจังหวะที่ห่างแล้วก็อาจจะมีช่วงจังหวะที่กลับมาคุยกันอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องหรือถ้าคุณรู้สึกว่าปัญหาความรักมันมันวุ่นวายเกินไปถอยห่างคนละก้าวนะคะรอจังหวะอะไรดีๆก่อนแล้วค่อยหันมาปรับความเข้าใจกันหันมาพูดคุยกันคุณอาจจะหวังแบบนั้นก็ได้นั่นคือสำหรับคนที่มีบุญทำกรรมแต่งร่วมกัน ยังตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดก็ยังได้อยู่ด้วยกันยังได้คบค้าสมาคมกัน มันมีเรื่องของบุคคลอื่นน่ะมันมีเรื่องของมือที่สามหรือมันมีเรื่องของ การปกปิดปิดบังอย่างนั้นน่ะมันขึ้นมาให้เห็นอยู่แล้วนะคะก็ระวังปัญหาร้อนอกร้อนใจในเรื่องของความรัก ส่วนชาวโสดค่ะชาวโสดอารมณ์อารมณ์ปิดกั้นอารมณ์ตัวเองเลยนะหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะมีใครเข้ามาก็ได้นะคะแต่เป็นความรักที่ต้องปกปิดปิดบังไหมอะ ถ้าไม่ใช่เป็นความรักที่ต้องปกปิดปิดบังคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณก็ยังไม่ได้ว่าต้องเร่งตัดสินใจต้องทบทวนเยอะๆต้องคิดเยอะๆหรือคุยกันไปเยอะๆกว่าจะได้ตัดสินใจเพราะคุณยังไม่แน่ใจในความไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะอารมณ์ประมาณนั้นครึ่งปีแรกนะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิปความรักสิบสองราศีนะคะถ้าใครอยากทราบว่าโอ้โหจะได้ลงเอยไหมจะได้มีความสุขจะได้แฮปปี้ไหมแต่ตรงนี้ฟ้องขึ้นมาแล้วมันเป็นภาพรวมหนึ่งปีนักษัตรหลายหลายหลายราศีอาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะคะแต่ทั้งนี้มีรักเข้ามาไหมมีความรักเข้ามาค่ะแต่อารมณ์ตัวตนของคุณคุณอาจจะยังไม่แน่ใจกับความรักเข้ามาในช่วงครึ่งปีแรกเท่านั้นเองหรืออารมณ์ตัวตนของคุณคุณอาจจะมีใครก็ได้สองคนสามคนก็ได้ที่คุณยังไม่ตัดสินใจเลือกใครเลยสักคนหนึ่งก็ได้นะคะนั่นคือครึ่งปีแรกหรืออารมณ์ประมาณว่าครึ่งปีแรกค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆดูกันไปค่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะบางท่านได้คนอายุแตกต่างนะ บางท่านได้คนมีตำหนิ แต่ก็ใช่เช็คโปรไฟล์ว่าเขามีครอบครัวหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ นะส่วนความรักถ้ารู้สึกว่ามั่นใจละแล้วลองพยายามเปิดใจดูละ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆต่อกันน่ะ นะคะมันมีอะไรดีๆมากกว่าเสียอย่างเงี้ยไม่แน่ความรักบางคู่อาจจะมีเกณฑ์สมหวัง ในครึ่งปีหลังในอนาคตนะคะในอนาคตบางท่านก็ได้คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่า นะคะตรงนี้ อืมคู่กรรมเก่าคู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่า ส่วนบางท่านจะได้ทั้งเก่าและใหม่เข้ามาเพื่อนเก่าได้เพื่อนสมัยเด็กได้ กิ๊กแรกๆได้กิ๊กตั้งแต่วัยรุ่นได้จะมีเข้ามานะคะเข้ามาทั้งเก่าทั้งใหม่ก็เลยมองว่าคุณยังโลเลคุณยังสับสนคุณยังไม่รู้จะเลือกใคร ถ้ามีเข้ามาสองคนนะ โอเคค่ะจุดเปลี่ยนชีวิตค่ะชาวระกา ซึ่งปีนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแล้วการเปลี่ยนแปลงของคุณเรามองว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับด้วยเพราะบางท่านตัดสินใจแบบปุบปับเช่นกันฉันจะไปเรียนต่อฉันจะไปศึกษาต่อระดับสูงส่วนบางท่านที่จบ การศึกษามันก็ต้องมีเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณแล้วว่าคุณจะต้องวางแผนละหลังจากการจบการศึกษาเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงละปีนี้จะต้องได้งานละอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะก็ต้องเร่งหางาน ส่วนใครที่ทำธุรกิจ คู่แข่งทางการตลาดเยอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนธุรกิจของคุณดีๆ ว่าคุณจะต้องทำยังไงให้ธุรกิจของคุณไปรอด นะคะอาอาจจะมีการทำอย่างอื่น การขยับขยายธุรกิจอะไรอย่างนั้นน่ะนะการขยับขยายให้เป็นที่รู้จักวงกว้างขึ้น หรือการขยับขยายการต่อยอดธุรกิจนะคะ ใดๆก็ได้มีการต่อยอดเยอะแยะมากมายจากธุรกิจเดิมนะคะ อันนั้นก็มีจุดเปลี่ยนของคุณเช่นกันนะคะ ของชาวระกา ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ นี่คือเรื่องราวของคุณในครึ่งปีแรกนะคะ ครึ่งปีแรก ก็ขอให้เป็นครึ่งปีที่ดี ครึ่งปีที่โอกาสมา แต่เรามองว่าระกาหลายๆท่านจะกำลังมีจุดเปลี่ยนนะคะกำลังจะมีจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งสำคัญของคุณนะคะ เน้นงานนะคะ เน้นการงานความรักใครที่มีปัญหาระวังนิดนึง นะคะ ใครที่มีปัญหาระวังการเลิกการเลิกลานะนะใครที่มีปัญหาเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข แคล้วคลาดปลอดภัย จะเริ่มต้นทำอะไรหรือจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้ความสำเร็จของคุณมาความรุ่งโรจน์ของคุณมา เพราะเรามองว่าชาวรากามีความสำมีโอกาสอะไรใหม่ๆ โอกาสที่ดีๆ ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ โดยเฉพาะความสำเร็จของคุณไปตกตำแหน่งการเงินด้วย ช่องทางรายได้ด้วยนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่เป็นปีทองส่องอำไพของทุกๆท่านนะคะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ